ทุกคนคะ ดูข้างล่าง ไม่เห็นอะไรเลย สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้รักออกมาจากที่พักแล้วนะคะ รักมาทานข้าวอยู่ที่ร้าน ชื่อร้านอะไรไม่รู้ ร้านลุงท้ายเหรอ เนี่ยค่ะ รักสั่งอาหารไปสามอย่าง เดี๋ยวอาหารมาแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้จะให้ชมบรรยากาศร้านไปก่อนนะคะว่าน่านั่งแค่ไหนข้างหลังวิวสวยมากนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ข้าวผัดกระเพราหมูสับนะคะ น่าทานมากไหมคะทุกคน มาอีกแล้วหนึ่งจาน เมนูนี้ก็จะเป็นเมนู ข้าวไก่ทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ จานสวยงาม ราคา แปดสิบบาทนะคะ อ่ะ น้องวินนี่ ของน้องวินนี่ค่ะ น้องวินนี่เปิด เปิดแมสออก โอเค กินเลยค่ะลูก เมนูเช้าของวันนี้ ที่ภูทับเบิกค่ะ ง่ายๆ ข้าวผัดกะเพราหมูสับ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อค่ะ ตามรักมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปเลยจ้า ถึงจุดที่รักจะพาทุกคนมาเที่ยวแล้วนะคะ เป็นที่วัดประหลอดอะค่ะ เป็นจุดสูงสุดของภูทับเบิกเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ ตอนนี้อากาศหนาวมากค่ะ ไปดูสิคะว่าตอนนี้อุณหภูมิกี่องศานะคะ ไปกันค่ะ อันนี้เรารู้ชื่อแล้วเมื่อกี้ชื่อว่าม่วงมงคลค่ะ ดอกสวยมากเลยนะเนี่ย ม่วงมงคล ต่อกันเลยค่ะ ดูข้างล่าง ไม่เห็นอะไรเลย บอก นู่นนะคะ จุดหมายเราอยู่ข้างบน นู่นค่ะ จุดหมายเราอยู่ข้างบนเราเดินต่อ ตรงนี้เขาก็สามารถให้เรา มากางเต็นท์ได้นะคะ เนี่ยค่ะบริเวณ ทุกคนคะตอนนี้ เราขึ้นมาถึงจุดตรงนี้แล้วนะคะ เมื่อยเมื่อยขอพักแป๊บนึงนะคะ เมื่อยจัง เมื่อยจังเลย นี่ค่ะ ทับเบิกยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรนะคะ นะคะ วิวจากจุดสูงสุดของภูทับเบิกนะคะ ข้างล่างค่ะ ท้องฟ้ากำลังเปิดค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวตรงนี้นะคะ อาคารหอดูดาวหรือว่าที่วัดอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ จะพาไปเที่ยวตรงนี้ค่ะ ที่วัดอุณหภูมินะคะ ไปดูซิ ว่ามันกี่องศา โอ้ยข้างบนนี่สวยจังเลยอะ ดู ท้องฟ้าสดใส เนี่ย โอ้โหสวยจัง สวยจัง เนี่ย อุณหภูมิเขาไม่เห็นขึ้นเลยอะ Sunday อะ Sunday แล้วไม่เห็นขึ้นเลย มีแต่วันที่
เข้าไปซ่อมอยู่มั้ง เวลาสิบเอ็ด
นี่เดี๋ยวเขาคงขึ้นมั้งหรือว่ายังไง
เออเดี๋ยวรอดูก่อน
โอ้ยยี่สิบเก้าองศา แต่มันก็ไม่ร้อนเนาะ เพราะมันมันลมมันพัด เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลักลาไปก่อน สวัสดีค่ะ